ดับเบิลยู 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 เอส โฟร์ ยู ช็อป ดอท คอม คลิปนี้ผมจะมารีวิว กล้องแอบถ่ายในรูปแบบนาฬิกาข้อมือนะครับ กล่อง กล่องแบบนี้ครับ กล่องกระดาษ เปิดปิดมีแม่เหล็ก โอเค ลักษณะกล่องแบบนี้ครับ เปิดออกมา จะนาฬิกาจะเก็บไว้อย่างดีนะครับ ของแท้นำเข้าครับผม ถ้าดูจากในเว็บไซต์ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ โอเค ผมแกะมันออกมาละ ในกล่องก็จะมี นาฬิกา คู่มือ วอลชาร์จ สาย ชาร์จ และ โอนข้อมูลเข้าคอม โอเค เรามาดูตัวนาฬิกา สายเป็นสายยางครับ ถักด้วยด้ายสีแดง นาฬิกาเป็นโลหะ น้ำหนักเบาเท่ากับนาฬิกาทั่วไปนะครับ ขนาดก็ไม่ต่างอะไรกับนาฬิกาทั่วไปครับ ดูภายนอกเหมือนนาฬิกาข้อมือปกติครับ หน้าเลนถูกซ่อนไว้ตรงนี้ครับ ถูกกลบเกลื่อนด้วยรายละเอียดของหน้าปัดนาฬิกาครับ ซึ่งหน้าปัดนาฬิกาก็มี รายละเอียดอะไรมากมายครับ ดูลายตาแล้วก็กลบเกลื่อนมันไปครับ แล้วก็พูดถึงปุ่ม ก็จะมีทั้งหมด ห้า ปุ่ม แต่ปุ่มที่ใช้ทำงานจริงๆมี สอง ปุ่ม ปุ่มที่ใช้ทำงานในเรื่องกล้องนะครับ ตรงนี้เอาไว้ปรับนาฬิกา ตรงนี้เป็นรูรับไมค์ ที่อยู่ตรงปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้จะ หมุนเปิดแล้วก็ ต่อเข้าคอมหรือว่าต่อชาร์จไฟนะครับ พูดถึงการใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ยมันจะถ่ายวิดีโอได้ต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าถ่ายๆหยุดๆเนี่ย มันจะได้ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่คือถ่ายต่อเนื่องนะครับ แบบไม่หยุดเลย ชาร์จ ชาร์จหนึ่งชั่วโมงครับ เต็ม ครับผม มาตรฐานการถ่ายวิดีโอก็ สี่แปดศูนย์ พี ครับผม ชัดมาตรฐานนะครับ สามารถใส่ หรือวางไว้ก็ได้ครับ ใส่ถ่ายวางถ่าย คือมันใช้งานได้ทั้งสองอย่างอะครับ ได้ทั้งติดตัวแล้วก็ตั้งไว้เฉย โอเค พูดถึงในส่วนของการใช้งานนะครับ การใช้งานของกล้องจะมีด้วยกันสองปุ่มนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ส่วนตรงนี้คืออ่าปุ่มถ้าหมุนออกมันจะเอาไว้เสียบหัวนี้นะครับ เพื่อชาร์จไฟแล้วก็ ดูข้อมูลที่ถ่ายได้นะครับอ่าไอตัวนี้เป็นปุ่มปรับนาฬิกานะครับ รูรับเสียงครับ ปุ่มรูรับเสียง เห็นไหมครับ มันจะมีร่องรับเสียงอยู่ โอเคครับ เปิดเครื่องครับ ขึ้นไฟสีฟ้าอย่างนี้คือ standby ครับผม โอเค เรามาถ่ายวิดีโอกันดีกว่า ถ่ายวิดีโอกด หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องค้างครับ มันจะกระพริบกระพริบกระพริบแล้วก็ดับไปครับ นี่ครับ เทสการถ่ายวิดีโอกล้องนาฬิกาข้อมือ เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบ สี่นาที โอเค นี่ครับ ถ่ายให้ดู หยุดถ่ายกด หนึ่งครั้งนะครับ กดปุ่มเดิม แล้วมันจะขึ้นไฟสีฟ้าเหมือนเดิมครับ คือกลับมาโหมด standby ปิดเครื่อง กดค้างแล้วก็ดับไป เปิดเครื่องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ ใช้โหมดถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ จะกดถ่ายภาพนิ่งนะครับ กดตรงนี้ครับหนึ่งครั้งไม่ต้องค้างครับ แล้วกระพริบ ดับไป กระพริบดับไป โอเค ปิดเครื่อง โอเค เนี่ย ถ้าจะ ปรับนาฬิกาก็ดึงอันนี้ออกมาแล้วก็หมุนหมุนครับ โอเค แต่ว่าผมจะ ให้ดูไฟล์ ที่ผมถ่ายได้นะครับ เสียบ สายไอ้นี่ครับ ลงไปก่อน ให้สุด โอเค เสียบมัน เข้าไป ดูนะครับ ไม่มีอะไรครับ สายเมาส์ แล้วก็สายกล้อง นาฬิกาข้อมือ เสียบเข้าไป แบ่งโฟลเดอร์เรียบร้อยครับ Image แล้วก็วิดีโอ เข้าไปดูวิดีโอ เปิดวิดีโอมาปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ
Test การถ่ายวิดีโอกล้องนาฬิกาข้อมือ เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบ สี่นาที โอเค ถ่ายให้ดู
โอเค ภาพนิ่ง ปึ๊บ นี่ครับ ที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่ครับ ถ่ายมุมสูงเห็นฟ้าครับผม โอเค เนี่ยครับ หน่วยความจำในตัว สิบหกจิกนะครับ แต่มันจะขึ้น สิบสี่จุดเจ็ด คล้ายๆแฟลชไดรฟ์ครับ สิบหก แต่ขึ้น สิบสี่จุดเจ็ด ใช้เป็นแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยนะครับ แฟลชไดรฟ์แบบลับๆอะครับ สามารถซ่อนไฟล์แอบเก็บไฟล์อะไรไว้ในนี้ก็ได้ครับ วิธีชาร์จไฟก็ เสียบไอ้ตัวนี้แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไปเสียบกับตรงนี้แล้วก็งัดปลั๊กขึ้นมาแล้วก็เสียบกับปลั๊กไฟเท่านี้แหละครับ โอเคครับ ขอจบ การใช้งานเพียงเท่านี้ครับ สนใจกล้อง นาฬิกาข้อมือ สามารถ สั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 เอส โฟร์ ยู ขีด ช็อป ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก แปด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับ บริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางไม่ต้องกลัวการโกงครับผม เพราะเก็บเงินปลายทาง โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ